ถนนสี่เลนจากเชียงรายไปเชียงใหม่ แค่เลี้ยวรถเข้าริมทางแบบนี้ ก็เจอน้ำพุร้อนธรรมชาติแล้วครับ ว้าว เรียกว่าแค่ก้าวขาลงจากรถก็สัมผัสไออุ่นได้แล้วครับ ไม่ต้องลำบากไปบุกป่าฝ่าดงให้เสียเวลาเลยครับ แวะมาที่นี่ไม่ใช่แค่มาต้มไข่นะ ยังมีจิบกาแฟแช่เท้าในน้ำอุ่นจากน้ำพุร้อนด้วยนะครับ เที่ยวจริงแวะจัง พาทุกท่านตื่นนอนตอนเช้า บ้านแม่ขจานเวียงป่าเป้าเชียงรายครับ บรรยากาศตอนเช้าของที่นี่ประมาณนี้เลยครับ มีหมอกบางๆ อากาศเย็นสบายครับ
ค่ะเมื่อคืนเราพักกันที่นี่นะคะ โรงแรมเฮาฮักแม่ขจานค่ะ
เราออกเดินทางจากแม่ขจาน มุ่งหน้าเส้นทางดอยสะเก็ดเชียงใหม่ครับ ทัศนียภาพสองข้างทาง เรียกว่าสดใสสบายตามากครับ แสงแดดอ่อนๆยามเช้า อากาศเย็นสบายครับ สภาพของถนนนั้นถือว่าดีเยี่ยมเลยครับ เรามาถึงสถานที่แห่งหนึ่งครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่าใครผ่านมาแล้ว ไม่แวะถือว่าเสียเที่ยวเลยล่ะครับ สถาปัตยกรรมที่เด่นตระหง่าน ตั้งอยู่ณตรงนี้คล้ายกับเป็นสัญลักษณ์ของที่นี่มาไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ปีครับ แล้วเราก็เลี้ยวเข้ามาสัมผัสธรรมชาติแบบชิดติดริมทางแบบนี้เลยครับ ที่นี่คือ บ่อน้ำพุร้อนแม่ขะจาน ตำบลแม่เจดีย์ใหม่ อำเภอเวียงป่าเป้า จังหวัดเชียงรายครับ
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่บ่อน้ำพุร้อนธรรมชาติค่ะ ตำบลแม่เจดีย์ใหม่ อำเภอเวียงป่าเป้า จังหวัดเชียงรายค่ะ
ยี่สิบบาทจ้า
ยี่สิบบาท
เอาอย่างละชุดไหมคะ
เป็นไข่
อย่างละชุดหน่อยค่ะ ไข่นกอันนึงไข่ไก่อันนึง
โอ้
นะคะ ไข่ไก่นะคะ แล้วก็อันนี้ไข่อะไรนะคะ
ไข่นกกระทา
ไข่นกกระทาค่ะ เรามาที่นี่เราต้องมาต้มไข่กันนะคะ
ถ้าจะกินกาแฟแช่เท้าก็ตรงนี้น้ำพุซีซั่นไม่มี
อืม ต้องขอบคุณคุณป้าขายไข่นะครับ
กาแฟ
ที่ชี้โพรงให้กระรอกอย่างพวกเรา จิบกาแฟแช่เท้า
กำลังเดือดเลยค่ะ นี่แหละค่ะ จะไปอยู่ตรงนั้นนะคะ เดี๋ยวคุณป้าจะพาเราไปนะคะ กล้า เล็กๆที่มีไข่ใช่ไหมคะ ใส่ลงไปในตะกร้าอีกชั้นหนึ่งนะคะ
ก็หย่อนลงไปเล
อ่า แล้วเราก็หย่อนไปเลยค่ะ
ย
จับเวลากันนะคะ กี่นาที
ห้านาทีค่ะ
ห้านาที ได้ค่ะให้หน่อยนะคะ
<laughs> ถือว่ามาไม่เสียเที่ยวนะเนี่ย
นี่เลยค่ะ
ได้กลายเป็นแม่ค้าขายไข่ไปแล้วจ้า
เนี่ยนะคะ มีซอสด้วย
พลังความร้อนใต้พิภพ ซึ่งมีอยู่อย่างมหาศาล ยังคงแสดงแสนยานุภาพอย่างต่อเนื่องมาหลายทศวรรษครับ สายๆหน่อยก็จะมีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาเช็คอินเป็นหมู่คณะแล้วครับ
ค่ะ ตอนนี้ไข่ของเรากำลังต้มอยู่นะคะ ตรงนี้จะเป็นอุณหภูมิประมาณ เก้าสิบ องศานะคะ แล้วก็จะใช้เวลาประมาณ ห้า นาที เดี๋ยวเรารอกันนะคะ โอ้ได้แล้วค่ะ ร้อนๆเลยนะคะ แต่สุกหรือเปล่า เดี๋ยวเราลองมาแกะกันดูนะคะ ค่ะ หลังจากที่เราต้มไข่กันเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดื่มกาแฟกันที่ Good Northern Coffee นะคะ ดื่มกาแฟแช่เท้าเป็นยังไง ไปดูกันค่ะ มีเมนูกาแฟให้เราเลือก เยอะแยะเลยนะคะ มีกาแฟสุขภาพก็มีนะคะ กาแฟร้อนกาแฟเย็นมีหมดเลยนะคะที่นี่ Good Northern Coffee เดี๋ยวเราจะมาแช่เท้ากันตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเอามือเอามือจุ่มก่อน เป็นน้ำอุ่นๆนะคะ <laughs> กี่องศาคะเนี่ย ประมาณกี่องศาเนี่ย ประมาณแปดสิบองศา เป็นเป็นน้ำอุ่นๆเนี่ยแหละค่ะ น้ำอุ่นๆจากบ่อน้ำอ่า บ่อน้ำตรงตรงนั้นนะคะ บ่อน้ำธรรมชาตินะคะ ยกบ่อน้ำธรรมชาติมาไว้ที่ร้านกาแฟ อ่า มีที่นี่แล้วค่ะ Good Northern Coffee นะคะ ที่ตำบลแม่เจดีนะคะ อำเภอเวียงป่าเป้า จังหวัดเชียงรายค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเราเตรียมตัวแช่เท้ากันที่น้ำอุ่นๆเป็นน้ำแร่จากน้ำพุธรรมชาติกันนะคะ
อ่าฮ่าพิธีกรเราเอาจริงครับงานนี้ ลงทุนเสี่ยงชีวิต แช่เท้าในน้ำพุร้อน
ร้อนค่ะร้อน
แบบไม่ต้องใช้ stand-in กันเลย
อุ้ยก็ร้อนอยู่นะคะเออแต่สบายค่ะ เท้าเราไปสัมผัสน้ำอุ่นๆแล้วเนี่ยต้องบอกเหมือนเหมือนเลือดไหลเวียนค่ะเราได้กาแฟกันแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาดื่มกาแฟพร้อมๆกับแช่เท้าที่น้ำแร่กันนะคะอุ้ยร้อนเลยค่ะ การแช่เท้าในน้ำร้อนนะคะ จะทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายนะผ่อนคลายเหมือนเลือดเลือดไหลเวียนนะคะ จริงๆด้วยนะคะเนี่ยรู้สึกสดชื่นขึ้นเลยค่ะค่ะที่นี่นะคะนอกจากเราจะดื่มกาแฟแช่เท้ากันแล้วนะคะ ที่นี่ยังมีบ้านพักไว้คอยบริการนะคะ ชื่อว่าบ้านน้ำแร่นะคะอ่าเรามาทำความรู้จักกับน้องนุกนะคะ ซึ่งดูแลบ้านน้ำแร่อ่าน้องนุกเล่าให้ฟังสิคะว่าที่นี่ยังไงคะคนที่มาพักแช่น้ำได้ไหมห้องห้องอ่าเท่าไหร่นะคะท่านละเท่าไหร่ค่ะ
ค่ะมันจะมีห้องเล็กห้องใหญ่นะคะ ห้องฝั่งนี้ก็ห้องละเก้าร้อยบาท ห้องฝั่งนี้ห้องละพันหกพันเจ็ดกว่าบาทค่ะ
ค่ะ ค่ะ
สามารถพักได้ห้าหกคนนะคะ ฝั่งนี้พักได้สองคนถึงสามคนค่ะ
อ๋อ
ห้องแต่ละห้องเราสามารถแช่น้ำแร่ได้ค่ะ
แช่น้ำแร่ได้อุ้ยเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ
ท่านละสองร้อยบาทค่ะ ห้องนึงก็ได้สองท่าน
อ่า
ก็หมายถึงว่าสี่ร้อยอย่างเงี้ยค่ะ
แช่ทั้งตัวหรือแช่
แช่ทั้งตัวค่ะ
แช่ทั้งตัวไม่ใช่แช่เอาเท้าแช่แบบร้านกาแฟนะคะใครสนใจนี่เลยค่ะเดี๋ยวไปดูกันค่ะ
ก็ได้สองท่าน
อ๋อ
เป็นที่พักได้ด้วยค่ะ
นี่เป็นห้องสองท่าน
ค่ะ เตียง
โอ้ไม่เล็กไม่ใหญ่กำลังน่ารักเลยค่ะค่ะ
คู่ สามารถพักได้แล้ว
นี่เป็นสีเหลืองนะคะบ้านพักห้องสีเหลืองค่ะแล้วห้องอื่นๆก็เป็นเหมือนกันใช่ไหมคะต่างกันตรงสีใช่ไหมคะ
ใช่ ค่ะ ค่ะ แล้วที่ข้างในก็เป็นอ่างเลยค่ะ
อ่าในห้องพักแต่ละห้องใช่ไหมคะ
เนี่ยค่ะ
จะมีนี่เลยค่ะ
มีก๊อกน้ำร้อนน้ำเย็น
นี่ อ่านี่เลยสามารถแช่น้ำแร่ได้ที่นี่นะคะเป็นน้ำพุร้อนธรรมชาติจริงๆเลยนะคะอืมน่าสน ใจทีเดียวค่ะ แช่ทั้งตัวนะคะ อันนี้นะ สรุปว่าใครมาพักที่นี่ก็สามารถแช่น้ำร้อนได้เลย เจ๋งไปเลยค่ะ เมื่อกี้เป็นห้องพักได้ประมาณสองคนนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามีห้องใหญ่นะคะสำหรับครอบครัว เดี๋ยวไปดูกันค่ะ
อ่ะเตียงเล็กเตียงใหญ่
อุ้ยน่านอนมากเลย นี่คือบรรยากาศห้องใหญ่นะคะสำหรับครอบครัวที่มากันสี่ห้าคน แล้วด้านใน อ่า ด้านในก็มีที่อาบน้ำแร่เหมือนกันนะคะ
ก็จะเป็นโซน
อ่า เลยค่ะ อ่า
ห้องน้ำเป็นเป็นโซนโซนโซน
ค่ะ ด้านในห้องน้ำนะคะ กว้างขวางสะดวกสบายนะคะ ครบครันเลย แล้วก็ต้องบอกว่าน้ำ น้ำอุ่นหรือน้ำแร่เนี่ย เราไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะ
ใช่ค่ะ
เราใช้น้ำพุร้อนธรรมชาติเลยค่ะ ต่อท่อตรงมาที่ห้องพักได้เลย แทบทุกห้องใช่ไหมคะ ทุกห้องของที่พักที่นี่ไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะ ใช้น้ำพุร้อนธรรมชาติ มาอยู่กับธรรมชาติจริงๆเลยค่ะ
มีเตียงใหญ่ มีเตียงเล็ก
โอ้โห ห้องใหญ่ขนาดนี้นะคะ เมื่อกี้เป็นห้องพักสองคนนะคะอันนี้เป็นห้องพักสำหรับครอบครัวเลยที่นี่นะคะ
ค่ะ
มี มีสองเตียงใหญ่นะคะ แล้วก็ห้องน้ำสะดวกสบายเลย ราคาเท่าไหร่คะห้องนี้
ปกตินะคะราคาพันห้าค่ะช่วงนี้นะคะ
พันห้า
ราคาพิเศษเหลือเพียง หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทค่ะ
อืม หนึ่งพันหนึ่งร้อยบาท รีบมากันเลยนะคะ หนาวนี้มาพักกันที่นี่นะคะ
มีหลายคนบอกว่าการได้นอนแช่น้ำแร่ไม่กี่นาทีก็เหมือนได้รีเซ็ตร่างกายใหม่เลยล่ะครับ
ค่ะ ตอนนี้เรายังอยู่กันที่บ่อน้ำพุร้อนธรรมชาติอยู่นะคะ และเราก็มาแวะช้อปปิ้งค่ะ นี่เลยค่ะ
ผ้าฝ้ายสวยๆค่ะ
จากร้าน
โอปอผ้าฝ้ายค่ะ
โอปอผ้าฝ้ายมาแวะกันได้นะคะ
เสื้อผ้าสวยๆในราคาย่อมเยาเบาหวิว โอปอผ้าฝ้ายไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ต้องขอบคุณโอปอผ้าฝ้ายกับชุดพิธีกรสวยๆในการไปนั่งเครื่องบินกินกาแฟที่แม่แตงด้วยนะครับ มีโอกาสผ่านไปผ่านมาแม่ขะจาน แวะสัมผัสไออุ่นธรรมชาติกันได้เลยนะครับ เที่ยวจริงแวะจัง มาแวะต้มไข่เรียบร้อยแล้วครับ